เรื่องจริงในการแข่งขันรถฟอร์มูล่าวันที่สองคู่ปรับตลอดกาลเนี่ยต้องห้ามหันกันทุกวิถีทางเพื่อแย่งชิงตำแหน่งแชมป์โลกซึ่งความแตกต่างและความสุดขั้วของพวกเขามันคือบทเรียนที่สำคัญที่ทำให้พวกเขาเนี่ยได้รู้จักความหมายของชีวิตที่มันเนี่ยไม่มีช่องว่างให้ความพ่ายแพ้งานนี้ผู้ที่จะยืนอยู่ในจุดสูงสุดได้จึงมีเพียงคนเดียวเท่านั้นในภาพยนตร์เรื่อง Lunch อาจเต็มสปีด แรกเรื่องมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ที่ประเทศเยอรมนีจะเป็นการเล่าเรื่องของนิกกี้ลาวด้าในการแข่งขันรถฟอร์มูล่าวันที่เล่าว่าตลอดการแข่งขันกลางปีจะมีคนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุอย่างน้อยสองคนแต่คนที่ลงมาแข่งนั้นก็เป็นพวกท้าทายความตายกันทั้งนั้นและเราเนี่ยก็จะได้เจอกับนิกกี้นักแข่งจากทีมเฟอร์รารี่ที่เหลือเพียงไม่กี่คะแนนเขาเนี่ยก็จะได้เป็นแชมป์โลกซึ่งวันนี้ฝนฟ้าเนี่ยก็ดูไม่เป็นใจเท่าไหร่ทีม service เลยเสนอให้เขาเนี่ยใส่ยาง slick นิกกี้เลยถามว่าฮันนักแข่งอีกคนเนี่ยจะเปลี่ยนยางด้วยหรือเปล่าซึ่งฮันนั้นก็เป็นนักแข่งชาวอังกฤษจากทีมแมคลาเรนและทั้งสองเนี่ยก็เป็นคู่แข่งกันมาตั้งแต่หกปีที่แล้วและภาพเนี่ยก็ย้อนกลับมาเมื่อหกปีก่อนที่ฮันนั้นบาดเจ็บเดินเท้าเปล่ามารักษาตัวพยาบาลนั้นก็คิดว่าเขาเนี่ยคงได้รับบาดเจ็บจากการแข่งขันแต่ที่ไหนได้เขานั้นโดนซ้อมเพราะแอบไปเป็นชู้กับแฟนชาวบ้านส่วนพยาบาลที่ฟังไปฟังมาเนี่ยก็สนใจเขาจนทั้งคู่เนี่ยต้องพากันไปรักษาต่อกันที่เตียง ตัดมาที่การแข่งขันฟอร์มูล่าทรีฮันนั้นก็ได้พานางพยาบาลมาดูเขาแข่งด้วยและบอกกับเธอว่าฟอร์มูล่าทรีเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของคนโง่ๆอย่างเขาแต่สักวันเนี่ยเขาจะดังและไปแข่งระดับฟอร์มูล่าวันให้ได้ในระหว่างปล่อยตัวฮันเนี่ยก็ได้เห็นนักแข่งหน้าใหม่คนหนึ่งทีมงานเนี่ยเลยบอกว่าชายคนนั้นน่ะชื่อนิกกี้เป็นชาวออสเตรียที่มาจากเยอรมันและเมื่อเริ่มแข่งขันฮันเนี่ยก็เหยียบคันเร่งสุดแรงแต่นักแข่งหน้าใหม่อย่างนิกกี้เนี่ยก็ตามมาติดๆก่อนที่จะอาศัยจังหวะโค้งขึ้นแซงฮันไปได้สำเร็จซึ่งฮันที่ไม่ยอมเนี่ยก็เร่งเครื่องจนเบียดรถของนิกกี้จนควบคุมไม่ได้และต้องจอดแอ่งแมงอยู่อย่างนั้นทำให้ฮันเนี่ยเป็นคนคว้าแชมป์ครั้งนี้ไปหลังจบการแข่งขันนิกกี้เนี่ยก็เข้ามาโวยวายไม่พอใจที่เขาเนี่ยโดนเบียดจนรถพังแต่ฮันนั้นก็เหมือนล้อเลียนว่าหน้าตาเขาเนี่ยเหมือนหนูแถมยังไล่ให้เขาเนี่ยกลับประเทศตัวเองไปซะ ต่อมานิกกี้เนี่ยก็เล่าเรื่องของตัวเองว่าตระกูลของเขานั้นเป็นนักธุรกิจกันหมดและก็ไม่มีใครเนี่ยเห็นด้วยที่เขานั้นจะมาเป็นนักแข่งรถแถมปู่ของเขานั้นยังขู่ว่าถ้าเลือกแข่งรถเนี่ยเขาก็จะไม่ให้เงินสักสลึงแต่เขานั้นก็บอกว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นแชมป์โลกและโกยเงินได้มากกว่าธุรกิจที่ครอบครัวเนี่ยทำมาทั้งหมดและตั้งแต่นั้นมาเขาเนี่ยก็เดินสายหาสปอนเซอร์ไปสมัครเข้าทีมเพื่อที่จะแข่งรถฟอร์มูล่าวัน ตัดมาในงานประกาศรางวัลฮันเนี่ยก็ได้รับรางวัลนักแข่งแห่งปีไปครองเขาเนี่ยก็ได้กล่าวต่อหน้าทุกคนว่าครอบครัวนั้นอยากให้เขาเป็นหมอแต่เขานั้นกลับเลือกจะมาเป็นนักแข่งรถและเขาเนี่ยจะเอาถ้วยรางวัลกลับไปประชดพ่อว่านี่แหละมันคือใบปริญญาแพทย์ ในระหว่างดื่มฉลองกันทีมงานเนี่ยก็ได้เล่าให้ฮันฟังว่านิกกี้เนี่ยหารถแข่งฟอร์มูล่าวันได้แล้วถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะไม่เคยชนะสักสนามแต่ว่าเขาเนี่ยก็ใช้เงินกับการเข้าทีม บี อาร์ เอ็ม มันซะเลยตัดมาที่นิกกี้เขาเนี่ยก็ได้มาดูการแข่งรถของเขาแต่เขาเนี่ยก็มองว่ามันยังห่วยไม่ได้ดังใจเลยสั่งให้ทีมงานเนี่ยยกเครื่อง modify ใหม่เพื่อให้รถคันนี้เนี่ยมันมีน้ำหนักที่เบาและวิ่งเร็วขึ้นทำให้ทีมงานเนี่ยต้องจูนกับการแต่งรถให้เขาทั้งวันทั้งคืน วันต่อมานิกกี้เนี่ยก็มาดูรุ่นพี่ในทีมฝึกซ้อมเขาเลยบอกนายทุนให้เอารถของเขาเนี่ยไปให้รุ่นพี่คนนี้ขับเพราะเขาเนี่ยเชื่อว่ารถของเขานั้นจะทำเวลาได้ดีกว่าในระหว่างที่รุ่นพี่เนี่ยกำลัง test drive นิกกี้เนี่ยก็ชิลมายืนคุยกับสาวคนหนึ่งที่ข้างสนามจากนั้นนายทุนเนี่ยก็มาถามนิกกี้ว่าทำไงรถถึงวิ่งได้เร็วขึ้นแต่เขาเนี่ยก็ยื่นข้อเสนอว่าจะเซ็นสัญญาจ้างเขาสองปีเนี่ยเขาถึงจะบอกนายทุนที่เห็นว่าเขาจะหัวหมอเนี่ยก็โวยวายนิกกี้เนี่ยเลยเดินหนีและบอกให้นายทุนเนี่ยไปนอนคิดดีๆแล้วค่อยตัดสินใจ ต่อมารุ่นพี่ในทีมเนี่ยก็เตือนนิกกี้ว่าสาวที่เขายืนคุยด้วยเธอนั้นเป็นถึงผู้จัดการทีมแถมยังเคยเป็นแฟนเก่าของนักแข่งฟอร์มูล่าทูสุดระห่ำและพอรู้ว่าชายคนนั้นน่ะคือฮันนิกกี้เนี่ยก็หัวเสียเลยที่รู้ว่าเป็นเขาอีกแล้ว ตัดมาที่ฮันที่ทีมงานเนี่ยหารถฟอร์มูล่าวันมาเซอร์ไพรส์เขาเขาที่ดีใจมากเนี่ยก็วิ่งไปจุ๊บทีมงานอย่างไวแถมทีมงานเนี่ยยังสกรีนเสื้อฮันที่เขียนว่าเซ็กคืออาหารเช้าซึ่งฮันที่เลือดร้อนเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยอยากลงสนามแข่งให้เร็วที่สุดตัดมาที่การแข่งกลางปีที่นิวยอร์กก่อนการแข่งขันฮันนั้นก็ได้เห็นอุบัติเหตุจากการแข่งขันก่อนหน้าและหลังการแข่งขันรอบของฮันเขาเนี่ยก็พึมพำถึงเรื่องอุบัติเหตุที่เขาเห็นเมื่อเช้านิกกี้เนี่ยเลยเดินมาได้ยินและก็บอกว่าสมควรแล้วเพราะคนขับนั้นไม่ดีเองหนำซ้ำเนี่ยยังเยาะเย้ยใส่ว่าที่เขาขับตามหลังสุดเนี่ยมันรู้สึกยังไงบ้างฮันเนี่ยเลยตะโกนบอกว่าคนอย่างเขาเนี่ยตามหลังใครไม่นานหรอก หลายวันต่อมาก็มีสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาขอดูรถของฮันซึ่งเธอคนนี้ก็มีชื่อว่าซูซี่และเป็นนางแบบอยู่ที่นิวยอร์กเขาที่รู้สึกว่าคุยกับเธออย่างถูกคอเนี่ยก็ตัดสินใจร่านระฆังวิวาห์กับเธอไปในระหว่างที่เขาเนี่ยกำลังชื่นมื่นทีมงานเนี่ยก็ได้บอกว่าตอนนี้นิกกี้เนี่ยเซ็นสัญญากับเฟอร์รารี่แถมพวกเขาเนี่ยยังกล่าวชมนิกกี้ว่าเขาเนี่ยเป็นอัจฉริยะเรื่องการแต่งรถฮันที่ฟังจบนั้นก็นิ่งไปเลย ตัดมาที่นิกกี้ที่มาทดสอบรถเฟอร์รารี่ที่ประเทศอิตาลีแต่ว่าเขานั้นก็ไม่พอใจบอกว่ารถคันนี้เนี่ยมันห่วยไม่สมคำล่ำลือจากนั้นรุ่นพี่เนี่ยก็เตือนให้เขาเพลาๆฝีปากลงหน่อยซึ่งคนอย่างเขาเนี่ยก็ไม่ฟังใครต่อปากต่อคำกับเขาไปซะทุกคนซึ่งคนที่เข้าสังคมไม่ค่อยเก่งอย่างเขาเนี่ยก็ต้องมายืนหงอยอยู่คนเดียวจนได้เจอเข้ากับสาวสวยที่มีชื่อว่ามาลีนเขาเนี่ยเลยขอติดรถเธอไปด้วยระหว่างทางเขาเนี่ยก็ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ผิดปกติไม่นานรถของมาลีนเนี่ยก็เสียอยู่ข้างทางเธอเลยใช้ความสวยของเธอเนี่ยไปโบกรถแต่ที่ไหนได้วัยรุ่นพวกนี้เนี่ยจอดเพราะเห็นหน้านิกกี้ต่างหากแถมพวกเขาเนี่ยยังขอให้นิกกี้เนี่ยขับเจิมรถให้อีกมาลีนที่เพิ่งรู้ว่าเขาเป็นนักแข่งเนี่ยก็อึ้งไปเลยก่อนที่เขาเนี่ยจะโชว์หลังถนนให้เด็กมันดูตัดมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ฮันเนี่ยก็ได้ลงแข่งทุกสนามที่มีนิกกี้ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะไม่เคยได้รับชัยชนะเลยก็ตามในระหว่างงานเลี้ยงฉลองฮันเนี่ยก็ได้เข้าไปชมนิกกี้แต่เขาเนี่ยก็หลักการบอกว่าแชมเปี้ยนมันไม่ใช่แค่ความเร็วแถมยังดูถูกบอกเขาเนี่ยเป็นแค่พวกเที่ยวเตร่ดูไม่น่านับถือเลยสักนิดนิกกี้เนี่ยยังบอกก่อนจะไปว่าเขาเนี่ยจะเลี้ยงเหล้าพวกนี้เอง วันต่อมาฮันที่โดนหยามเนี่ยก็รีบกลับมาหาทีมงานจนได้เห็นว่าที่นี่เนี่ยมันเงียบเหงามากผู้จัดการทีมเลยบอกว่าพวกเขาเนี่ยไม่มีรายได้และทุกอย่างเนี่ยมันจบแล้วเพราะธนาคารเนี่ยกำลังมายึดที่นี่ไปและตั้งแต่นั้นมาฮันนั้นก็เมาหัวราน้ำทุกวันซึ่งเขาเนี่ยก็พยายามติดต่อคนรู้จักเพื่อจะหาทุนทำรถคันใหม่จนวันหนึ่งเนี่ยเขาก็เครียดมากและก็มีปากเสียงกับภรรยาแล้วไล่ให้เธอเนี่ยไสหัวกลับนิวยอร์กไป หลายวันต่อมาก็ได้มีคนโทรมาบอกข่าวดีกับฮันเขาเลยรีบมาคุยกับทีมแมคลาเรนผู้จัดการเนี่ยก็บอกเมื่อตอนนี้เนี่ยมีคนมาสมัครเข้าทีมเพียบเลยก่อนจะถามกับฮันว่าเขาเนี่ยคิดว่าจะเอาชนะนิกกี้ได้จริงๆหรือเปล่าซึ่งฮันนั้นก็อวยว่าแมคลาเรนเนี่ยสามารถเอาชนะเฟอร์รารี่ของนิกกี้ได้สบาย ตัดมาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก ในการแข่งขันกลางปีที่ประเทศบราซิลซึ่งในรอบคัดเลือกรถแมคลาเรนของฮันเนี่ยก็เอาชนะเฟอร์รารี่ของนิกกี้ได้เพียงแค่เสี้ยววินาทีและการแข่งขันนี้เนี่ยก็จะสะสมคะแนนในแต่ละสนามเพื่อไปลุ้นว่าใครและแบรนด์ไหนเนี่ยจะได้เป็นแชมป์โลกแต่ในรอบการแข่งขันจริงรถของแมคลาเรนที่ฮันขับเนี่ยก็มีปัญหาทำให้นิกกี้เนี่ยชนะได้สบายและในสนามที่ประเทศแอฟริกาฮันนั้นก็ตกเป็นที่สองตามเคยแต่สนามที่ประเทศสเปนฮันนั้นก็คว้าที่หนึ่งของซีซั่นมาได้ซึ่งนิกกี้ก็ไม่พอใจและก็ไปฟ้องให้กรรมการในตรวจสอบรถของฮันซึ่งขนาดของรถแมคลาเรนก็มีขนาดกว้างกว่ากำหนดกรรมการเนี่ยจึงปรับให้เขาแพ้ฟาวล์ มาที่การแข่งขันสนามประเทศโมร็อกโกแมคลาเรนของฮันเนี่ยก็เกิดมีปัญหาอีกแล้วและก็แพ้ไปอีกตามเคยและที่เบลเยียมรถของฮันนั้นก็เกิดอุบัติเหตุครับฮันที่โมโหเนี่ยก็ล้อเลียนนิกกี้ที่หน้าเขาเนี่ยเหมือนกับหนูนิกกี้เนี่ยเลยซัดกลับเรื่องที่เขาเนี่ยถูกเมียทิ้ง ต่อมาทีมงานเนี่ยก็ได้เอาข่าวให้ดูว่าตอนนี้เนี่ยซูซี่เปิดใจกับผู้ชายคนใหม่ไปแล้วฮันนั้นก็ไม่รอช้ารีบตามไปง้อเธอแต่นักข่าวเนี่ยก็มาดักรอสัมภาษณ์และพอรู้ว่าเธอเนี่ยไม่ยอมคืนดีข่าวนั้นก็แฉเธอต่อหน้าสื่อว่าเธอเนี่ยมีผัวใหม่เป็นไฮโซ ตัดมาที่การแข่งขันที่สนามประเทศฝรั่งเศสที่ครั้งนี้เนี่ยฮันก็คว้าที่หนึ่งมาได้สำเร็จและตั้งแต่นั้นมาฮันเนี่ยก็เอาชนะนิกกี้ได้แทบทุกสนามซึ่งมันเนี่ยก็ทำให้เขามีชื่อเสียงเป็นที่น่าจับตามองส่วนคะแนนเนี่ยก็ตามนิกกี้มาติดๆส่วนนิกกี้เขาเนี่ยก็ได้ตัดสินใจแต่งงานกับมาลีนสักทีหลังจากที่ทั้งสองเนี่ยคบหากันมานานมาก ตัดมาที่ปัจจุบันตอนเริ่มเรื่องที่สนามนูเบิร์กริงในประเทศเยอรมนีที่ขึ้นชื่อว่าอันตรายที่สุดแถมวันนี้เนี่ยฟ้าฝนก็ไม่เป็นใจเลยสักนิดเหล่านักแข่งและทีมจัดเนี่ยก็มาประชุมกันว่าจะจัดการแข่งขันกันต่อดีไหมซึ่งนิกกี้นั้นก็ขอให้ยกเลิกการแข่งขันไปก่อนแต่ฮันเนี่ยก็ปั่นบอกว่านิกกี้เนี่ยคะแนนนำคนอื่นไปแล้วนี้อยากจะยกเลิกเนี่ยก็คงไม่แปลกนักแข่งคนอื่นเนี่ยก็เริ่มพึมพำด้วยการเห็นด้วยกับฮันฮันนั้นก็เลยพูดลองเชิงหาว่านิกกี้เนี่ยขับรถตอนฝนตกไม่เก่งกรรมการที่กลัวนักแข่งตีกันเนี่ยก็รีบเปิดโหวตซึ่งคะแนนโหวตเนี่ยก็ออกมาเป็นเอกฉันท์ให้มีการจัดการแข่งขันต่อไป แล้วมาเริ่มแข่งขันสองคู่ปรับเนี่ยก็มาเลือกยางเหมือนกันและพอมาถึงเวลาออกตัวนิกกี้กับฮันเนี่ยก็ตีคู่กันมาแต่นิกกี้เนี่ยก็เบียดจนฮันนั้นหลุดออกสนามซึ่งไม่นานฮันนั้นก็กลับมานำจนได้เมื่อถึงเวลาเข้า pit พวกเขาทั้งสองเนี่ยก็เปลี่ยนมาใช้ยาง slick แล้วรถฮันที่เสร็จก่อนเนี่ยก็รีบออกตัวไปอย่างไวนิกกี้ที่เห็นแล้วฉุนเนี่ยก็รีบเหยียบตามซึ่งมันก็อีกไกลกว่าเขาเนี่ยจะตามฮันได้ทันแต่เขาที่ไม่ยอมแพ้เนี่ยก็เหยียบมิดไมล์เลยจนทำให้เครื่องยนต์เนี่ยมีปัญหาและก็พุ่งใส่เข้าไปที่ขอบสนามจนไฟเนี่ยลุกไหม้ทั้งคันเลยครับพวกนักแข่งที่ตามหลังมาเนี่ยก็รีบลงไปช่วยกันดับไฟและช่วยเขาออกมา ตัดมาที่โรงพยาบาลนิกกี้นั้นก็อาการหนักทำเอาใบหน้าของเขาเนี่ยเสียโฉมและต้องฟอกปอดทุกวันเขาที่ได้เห็นฮันรับรางวัลเนี่ยก็อยากจะกลับไปแข่งอีกครั้งและถึงแม้ว่าบาดแผลเนี่ยจะเจ็บปวดเขาเนี่ยก็ยังพยายามสวมหมวกกันน็อกทุกวัน สองเดือนต่อมาที่สนามประเทศอิตาลีฮันเนี่ยก็ได้ยินว่านิกกี้เนี่ยกลับมาลงแข่งเขาเนี่ยก็ดีใจแต่พอได้เห็นใบหน้าของนิกกี้เขานั้นก็ตกใจแต่ว่านิกกี้เนี่ยก็ไม่อายบอกว่าเขาเนี่ยต้องใช้ชีวิตต่อด้วยใบหน้าแบบนี้ซึ่งฮันที่เห็นนั้นเขาก็สารภาพว่าเขาเนี่ยเคยคิดจะเขียนจดหมายไปขอโทษที่เขาเนี่ยมีส่วนทำให้นิกกี้เป็นแบบนี้ซึ่งนิกกี้เนี่ยก็บอกว่านายเนี่ยก็มีส่วนจริงๆแต่เป็นส่วนที่ทำให้เขาเนี่ยอยากกลับมาแข่งต่ออีกครั้ง ตัดมาที่ระหว่างการสัมภาษณ์ของนิกกี้เขานั้นก็ตอบคำถามดราม่าทั้งหมดให้มันกลายเป็นเรื่องตลกแต่นักข่าวปากดีคนหนึ่งเนี่ยก็ถามว่าใบหน้าที่เวอร์ว่าแบบนี้เนี่ยเมียของเขายอมรับได้ไหมซึ่งนิกกี้ที่ได้ยินเนี่ยก็โกรธจนลุกหนีไปเลยซึ่งฮันเนี่ยก็เลยแอบเดินตามไปซัดไอ้นักข่าวคนนี้และบอกให้มันเนี่ยเอาหน้าเละๆไปถามเมียตัวเองดู เมื่อถึงเวลาแข่งขันทุกคนเนี่ยก็มองมาที่นิกกี้แต่ในการกลับมาครั้งนี้เนี่ยเขาก็ใจเย็นและมีสมาธิซึ่งก็สามารถขับหลบหลีกได้อย่างคล่องแคล่วจนเขาเนี่ยตีตื้นหมดทั้ง track และสามารถคว้าที่หนึ่งไป ตัดมาที่การแข่งขันที่ญี่ปุ่นในรอบ final ซึ่งวันนี้เนี่ยฝนก็โปรยลงมาอย่างหนักส่วนคะแนนการแข่งขันที่ผ่านมานิกกี้เนี่ยก็คะแนนนำฮันอยู่เพียงแค่สามคะแนนเท่านั้นซึ่งทีมงานของฮันก็ใช้เทคนิคเจาะชิวหมวกกันน็อกเพื่อไล่ความชื้นและบอกถ้าใครออกตัวก่อนคนนั้นเนี่ยก็ได้เปรียบก่อนจะปล่อยตัวสองคู่ปรับเนี่ยก็โบกมือทักทายกันที่วันนี้เนี่ยจะได้รู้ผลสักทีว่าใครเนี่ยจะได้เป็นแชมป์โลกเมื่อธงโบกสะบัดนักแข่งเนี่ยก็เริ่มออกตัวฮันที่นำอยู่หน้าสุดเนี่ยก็มองถนนได้ชัดเจนต่างจากนิกกี้ที่ต่อท้ายฮันอยู่ทำให้ทัศนวิสัยเนี่ยไม่ชัดและเขาเนี่ยก็เอาแต่นึกภาพของภรรยาก่อนจะตัดสินใจเอารถเข้าพิทตั้งแต่รอบแรกทีมงานทุกคนนั้นก็งงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเขาเลยบอกสื่อไปตามตรงว่ารถน่ะไม่มีปัญหาแต่ว่าเขาเนี่ยไม่อยากแข่งต่อแล้ว ส่วนฮันในตอนนั้นเนี่ยก็โดนแซงไปเรียบร้อยและเขานั้นก็เห็นว่ายางเนี่ยมาเริ่มเสื่อมส่วนนิกกี้ที่ลุ้นอยู่ขอบสนามเนี่ยก็เห็นท่าไม่ดีซึ่งตอนนี้ก็เหลือเพียงสี่รอบเท่านั้นและฮันเนี่ยก็ขับเข้า pit เพื่อมาเปลี่ยนยางจนทีมงานเนี่ยก็ได้เห็นว่ามือของเขาเนี่ยบาดเจ็บซึ่งพอออกตัวจาก pit เขานั้นก็อยู่หางแถวเลยตกไปอยู่ในลำดับที่หกซึ่งเขานั้นก็รีบเร่งเครื่องแซงขึ้นมาเพราะไม่งั้นคะแนนรวมของเขาเนี่ยก็อาจจะพลาดโอกาสที่จะได้เป็นแชมป์โลก และเมื่อการแข่งขันจบลงฮันที่ได้ที่สามจะมีคะแนนรวมมากพอจนทำให้เขาเนี่ยคว้าแชมป์โลกไปได้ซึ่งเขานั้นก็ดีใจกับความทุ่มเทในครั้งนี้ส่วนนิกกี้เนี่ยก็ได้แต่มองดูความสำเร็จของเขาและบอกภรรยาว่าเขาเนี่ยไม่รู้สึกเสียใจเลยที่ตัดสินใจอย่างนี้และตั้งแต่นั้นมาฮันนั้นก็โด่งดังระดับโลกออกรายการทีวีและเป็นพรีเซนเตอร์มากมายวันๆเนี่ยก็ใช้ชีวิตอย่างสุดโต่งไปซะทุกเรื่องจนวันหนึ่งเขาเนี่ยก็ได้ไปเจอกับนิกกี้คู่ปรับตลอดกาลกับเครื่องบินคู่ใจซึ่งนิกกี้เนี่ยก็บอกว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยเขาจะไปลองรถของค่ายฟีลาโอโนแต่ฮันเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่รีบฝึกซ้อมอะไรทั้งนั้นแถมยังบอกว่าเขาเนี่ยชอบเวลาที่เสี่ยงและการโกงความตายนิกกี้เนี่ยเลยพูดถึงหลักการคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาซึ่งฮันนั้นก็รีบคัดว่าตัวเลขพวกนี้แหละที่มันจะฆ่ากีฬาพวกนี้และก่อนที่ฮันเนี่ยจะไปนิกกี้เนี่ยก็เรียกเขาไว้และบอกว่าเราเนี่ยยังเหมือนเด็กที่เจอกันวันแรกแต่ตอนนี้เราทั้งคู่เนี่ยเป็นแชมป์โลกไปแล้วฮันนั้นก็ได้ยิ้มออกมาและบอกเพื่อนคนนี้ว่าชัยชนะเนี่ยมันจะไปมีค่าอะไรถ้าไม่ออกไปหาความสุขให้ตัวเองบ้างก่อนจะแซวกับนิกกี้ว่าตั้งแต่ไฟไหม้เนี่ยเขาดูดีกว่าเดิมเยอะเลยนิกกี้เนี่ยเลยจัดการชูนิ้วกลางให้คู่แข่งคนนี้ไป หลายปีต่อมานิกกี้เนี่ยก็เล่าว่าตั้งแต่นั้นมาฮันเนี่ยก็ไม่เคยกลับไปลงแข่งอีกเลยจนเจ็ดปีต่อมาเนี่ยนิกกี้ก็สามารถคว้าถ้วยแชมป์โลกไปได้ส่วนฮันเนี่ยก็ผันตัวมาเป็นผู้จัดรายการและยังคงใช้ชีวิตสุดโต่งก่อนจะเสียชีวิตในวัย สี่สิบห้า ปีด้วยโรคหัวใจกำเริบนิกกี้เนี่ยยังบอกว่าทุกๆคนเนี่ยคิดว่าเขากับฮันเป็นคู่ปรับกันถึงแม้ว่าฮันเนี่ยจะไม่น่านับถือแต่ก็เป็นเพียงไม่กี่คนที่เขาชอบและคนเดียวที่ทำให้เขาเนี่ยอิจฉาได้นั่นก็คือฮันคนเดียวเท่านั้นและภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้จบลงครับ เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมนี่มันศัตรูที่รักชัดๆซึ่งการเปิดใจเรียนรู้จากคู่แข่งเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะคุณเนี่ยอาจจะได้อะไรมากกว่าชัยชนะและสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ได้สกอร์จาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป แปดจุดหนึ่ง ดาวและหากว่าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดต่อเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่เรื่องต่อไปสวัสดีครับ